ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเกมที่ผม ดาวน์โหลดมาเป็นครั้งแรกนะคือเกมที่มีชื่อว่า X-Shot Bullet Angel นะครับ คือเป็นเกมที่แบบว่ายิ่งค่อนข้างมันมาก คือผมเล่น หลายครั้งอะมันมาก คือเลเวลค่อนข้างกากมากเลย คือผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ก็ก่อนที่จะมาดูครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ก็ไปรับชมกันเลยคือเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าน่าจะเคยเอาลงคอมมาให้ทุกคนเราได้เล่นนะคือเกมนี้ก็ข้อดีอย่างคือมันสามารถที่จะโหลดใน App Store แอป Play Store ก็ได้ครับ คือมันสามารถดาวน์โหลดในเกมมือถือได้นะครับ ก็เกมนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย โอเค เข้า โหมดสถานที่แรกผมจะเล่นเป็น2เกมครับ คือ โหมดสำราญเรือสำราญแล้วก็สนามซ้อม Cross Ranger นะครับ ก็ผมจะเล่นโหมดแรกก็คือเรือสำราญโอเคไปจับคู่กันเลยนะครับ ไม่รอช้าแล้วเกมค่อนข้างมันมากคือเล่นตั้งหลายครั้งแล้ว มีคนใช้ปืนกลค่อนข้างเยอะมากเลยครับ โอเค เริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอ้ย โอ้โหเน็ตโอเคได้ปืนนี้แหละ โอเค let's go เดี๋ยวเราเลยครับไอ้น้อง เฮ้ยมีคนคนยิงเหรอ เฮ้ยมีคนอยู่ เขียวไปหนึ่งครับจังหวะนี้ไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ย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  เราบอกเขียวเข้ามาวะ มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าเอ้ยมันอยู่ข้างล่าง เสียบอกเขียวเข้ามาเฮ้ย โอ้โหยิงไม่ให้ใครเลยไอ้เหี้ยโหดมากเลย นี่ไง โอ้โหแล้วไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนหนึ่งคนวะ ลัดช็อตเขาเฉยวะ มันอยู่ไหนวะอ๋อมันอยู่ข้างหลัง โอ้ยเหี้ยโอ้โหทำไมยิงไอ้เหี้ยโหดมากเลยเวลายิงโหดชิบหายเลย เราได้19ครับ เราต้องนำให้เยอะๆมากกว่านี้นะครับ อุ้ยใครยิงโดนผมวะ มันอยู่ไหนวะ โอ้โห เฮ้ยผมแจกเกินไปละไม่ไหวละไม่ไหวละ โอเค เฮ้ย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  มาดิ มาดิครับมาดิครับ ไม่ทันได้ยิงเลยบ้าเหมย fuck you very much โอ้โหขอคิวนะเหอะไอ้น้อง เชียบคิวก็มาวะ โอเค ควอดคิวก็มา ดิเจนารีไหม The Fundable ได้เบต้าคิวแล้ว กระสุนเหลือน้อยแล้ว ขอกระสุนอีกไหมหิวไปมึงนะ ว้ายเหี้ยคนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจมึงไอ้เหี้ยมึงมาหาแม่มึงไอ้หน้าหี โอ้ยเหี้ยกูตกใจหมดกูกำลังจะหิวแม่งมาปุ๊บมาปั๊บเลยไอ้ตัวหิวนี้แบบว่าสยองขวัญที่สุดแล้ว ทำให้ผมตกใจเลยเกมนี้ก็ข้างหนุกเหมือนกันนะ ดับเบิลคิวก็มาเอ้ยขอปืนใหม่ดิสายโดต้องเกมนี้อยู่แล้วสายโดเกม โอ้โหมันมาลุมผมอะ เกินไปแล้ว โอเค กำจัดอีก5อ๋ออีก5ครั้งก็ชนะโอ้โหพูดไม่ขาดคำกูตายเฉยแล้ว มันอยู่ข้างบนเฉย มันอยู่ข้างบนว่ะเราต้องไปข้างบนแล้ว เราจะดักเข้าไปข้าง หน้านะครับ เราจะต้องดักไปยิงข้างล่างนะครับ วอตเตอรี่วิตอรี่เฉย ยิงแม่งอะเต้นโชว์อะเต้นโชว์อะ ไอ้เหี้ยเต้นไม่ทันไม่โชว์เลย ไอ้ชิบหายแล้วไงผมไม่ได้บู๊ค่อนข้างเยอะเลยผมน่าจะได้ผมไม่ได้ที่1 ใน 3มั้ง ผมเล่นไปอ่ะผมได้ที่1แล้วก็ได้ที่2อ่ะแต่ที่2ครั้งเดียวนะคือเล่นที่1ได้ค่อนข้างบ่อยมาก ไม่น่าจะใช่ผมอยู่อันดับนี้นะ โอเคอันดับ1ก็เป็นของคนอื่นแล้วกันนะ เราก็ชนะได้แล้วครับ victory ครับโอเคนะครับผมอาจจะไม่ได้ที่โหล่ก็ตามครับแต่รอบเกมต่อไปผมน่าจะได้ที่ดีแน่นอนโอเคไปกับ จับคู่ในสถานที่ที่มีชื่อว่าสนามพอสเลเจอร์ครับมาจอจานผมอ่านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็ขอไว้ฉันด้วยนะโอเค ไปเล่นกันเลยนะครับ โอเค โอ้โหทีม ปืนค่อนข้างโหดมากแต่ผมเป็กปืนค่อนข้างกลางมากเลย เกิดอะไรขึ้น มา go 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 จับเป็นคนแรกโอ้โห9-14ไอชิบหายละ คือผมเล่นเน็ตช้ามากนะขอให้ฉันด้วยนะขอให้ค่อนข้างสูงมาก โอ้โห ทีม โอ้ my god มันได้18คิวแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหมันได้20แล้วโอ้โหมันโหดเกินไปละทีมเขา โอ้โห โอ้ย มันโปหรือเปล่าเนี่ย มันโปไหม โอ้โห fuck you ไอ้เชี่ยมัน26แล้วดิ เราอย่าให้มันเท่าได้นะ เราต้องได้เท่าดิบ้าเปล่า ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยปืนไกลหมดแล้ว โอ้ยเหี้ย โอ้ย อีกนิดเดียวมันจะหมดเวลาแล้วเราจะแพ้ไม่ได้นะไอ้น้องเราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะเราเหลือแค่3เกมเท่านั้นเหลือแค่2เกมสิเราจะได้เข้ามันให้ได้ขอให้ได้คิวเถอะ ได้3คิวก็ไม่เป็นไร โอ้โหกูพูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องไอ้แน่ฮี โอ้ยโหลดดิ โอ้ ได้3 9ของกันแล้วอย่าแจกอย่าแจกขอร้องอย่าแจก40แล้วโอ้โหมันได้40เข้าแล้วโอ้โหมันได้41แล้วไอ้เหี้ยกูจะทำยังไงดีโอ้โหสถานการณ์กดดันมากเลย ไม่ได้แล้ว เราต้องบู๊แล้ว โอ้ย โอ้ โห กูแตกแน่ อยากได้ขอได้คิวเหอะ46เข้าโอ้โหสวยมากทีม โอเคเราต้องบู๊ละเราต้องบู๊แล้วล่ะ ไอ้เหี้ยกูเสี่ยงอะไรฟังไม่รู้เรื่อง โอเคชนะโอ้ยเกือบแพ้เย้ย victory แล้วครับผมไอ้น้อง หวังว่าผมจะได้ที่ดีๆนะ ผมคิวได้กี่คิวก็ไม่รู้นะ ต้องเป็นที่ผมไม่ได้เลย โอ้ได้ที่3นะครับ อย่างน้อยก็ได้อันดับที่ดีๆนะครับ โอเคชนะเรียบร้อย เกมนี้ก็ข้างเหมือนกันนะใช้ได้นะครับเกมนี้ โอเค กลับเข้าสู่ห้องตัวเองครับเลเวล8เรียบร้อยครับ ระเบิดผีก็มา โอเคนะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันนะครับก็เป็นกันบ้างคลิปนี้ครับในเกม X Shot Bullet Angel นะครับคือเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยก็คลิปนี้อยากให้เล่นเกมอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคอยากให้เกม Bullet Angel เล่นหมวดอะไรก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ